โอเค ผมมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ของแต่งนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ของแต่งที่ผมใส่ไปทั้งหมดก็ เริ่มชุดแรกนะครับ เรื่อง rack ท้ายนะครับ อาจจะเล่าให้ฟังไปแล้ว ก็คือผมใช้ตัว rack ที่มันตรงรุ่นนะครับ แล้วผมก็สั่งกล่องจาก ใน ร้านที่ไทยนะครับ แล้วก็ให้ช่างแปลงนะครับ แล้วก็แนะนำสำหรับคนที่ติดตั้งกล่องท้าย rack ท้ายนะครับ น็อตทุกตัวนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆอย่าลืมข้อสำคัญนะครับ ติดแล้วคุณอย่าลืมทาน้ำยากันคลายนะครับ หรือจะใส่แหวนรองกันคลายอะไรก็ได้ คือผมมีประสบการณ์มาแล้วนะครับ ตอนทริปเขาใหญ่นะครับ ก็คือระหว่างขับไปเนี่ยน็อตคลาย แล้วกล่องท้ายเนี่ยสั่นเป็นแบบสั่นแรงมากครับ จนแบบ ทีมพี่ๆ service เขาขับตามมาประกบบอกว่าให้จอดก่อนนะ เพื่อแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็ในส่วนของการโหลดน้ำหนักใส่ rack ท้ายนะครับ ก็คือพยายามอย่าใส่ของหนัก เพราะว่า 368G อ่ะบอกไว้ก่อนว่าชุดท้ายจะค่อนข้างสั่นนะครับ สั่นเป็นพิเศษแหละ หมายถึงว่าชุดท้ายหมายถึงว่าช่วงท้ายมันนะครับจะสั่นเป็นพิเศษ มันเลยทำให้น้ำหนักถ้าเกิดอยู่ตรงเนี้ยเยอะ มันจะทำให้ balance รถเสียนะครับ ถ้าใส่ของหนักผมแนะนำว่าให้ใส่ใต้เบาะดีกว่า ก็จะดีกว่าคุ้มกว่า แล้วก็มันจะปลอดภัยกว่าครับ แล้วก็ชิ้นที่2ที่ผมไปติดตั้งมาวันนี้เลยนะครับ ก็คือตัวบังโคลนหลังนะครับ ก็คือ มันไม่มีบังโคลนมาให้นะครับ ตัว 368G ตอนนี้กำลังจะเข้าหน้าฝนนะครับ ผมก็ไปติดมาก่อน เพราะว่า เดี๋ยวเวลาขับ แล้วการทำความสะอาดมันจะค่อนข้างยากนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวปิดชุดแผ่นชาร์จด้านหลังนะครับ ก็คือเขาไม่ได้มีตัวปิดมาให้นะ เวลามันจะโดนน้ำโดนอะไรเงี้ย ผมก็เลยไปซื้อมาติดเพิ่มนะครับ รวมถึงตัวชุดใต้ท้องนะครับ ที่จะมีแผ่นกันใต้ท้องนะครับ ตัวนี้ผมก็ไปสั่งมาเพิ่มเหมือนกันนะครับ แล้วก็ชุด handlebar ตัวนี้นะครับ ก็คือมีทั้ง handlebar แล้วก็มีทั้งตัว ที่วางแก้วนะครับ แล้วก็ชุดจับโทรศัพท์ที่ผมไปเอามาเพิ่มนะครับ ส่วนด้านหน้า ก็จะมีตัว ครอบไฟเลี้ยวนะครับ <coughs> 4 ชิ้นนะครับ หน้าหลัง ข้างละ2ซ้ายและขวานะครับ เพื่อนๆดูครับ โอเค แล้วก็ สิ่งผมคิดว่าช่วยให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ สิ่งนี้ครับ ตัวเตะ ขาตั้งนะครับ แต่ตัวตีนเป็ดด้านล่างเนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมว่ามันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ แต่ผมสั่งมาแล้วก็เลยสั่งคู่ไปเลยครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เสริม